อาจารย์ครับการที่คนเราหายใจออกมาเนี่ยเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปกติคนเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปแล้วหายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือเรียกว่า CO2
แล้วการที่คนเราหายใจออกมารวมๆกันเยอะๆเนี่ยครับอย่างเช่นในผับร้านกาแฟห้องประชุมจะมีอันตรายยังไงครับ
ครับในอากาศของเราปกติเนี่ยนะครับเราจะมี CO2 เนี่ยอยู่ประมาณ 0.04% นะครับหรือว่าเราเรียกว่าประมาณ 400 ppm นะครับในอากาศปกติภายนอกเนี่ยแล้วก็เรามีออกซิเจนอยู่ประมาณ 21% แล้วก็มีไนโตรเจนอยู่ 80% และสารอื่นที่เหลือนะครับคราวนี้เมื่อเราอยู่ในห้องเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ท่านถามเนี่ยนะครับอยู่ในห้องประชุมหรืออยู่ในพื้นที่ที่คนเยอะๆเนี่ยนะครับ CO2 หลายคนหายใจออกมาเนี่ยถ้ามันไม่มีการระบายอากาศจะสะสมไปเรื่อยถ้าเกิดร่างกายทนได้แล้วอยู่ปกติเนี่ยไม่ควรจะเกิน 1,000 ppm ขนาดนี้ถือว่าเหมาะสม
แล้วถ้าเกินกว่านั้นล่ะครับ
แต่ เกินกว่านั้นเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณพูดง่ายๆไม่ควรเกิน 2,000 ppm ถ้าเกิน 2,000 ppm ปุ๊บเราจะเริ่มอึดอัดแล้วเริ่มสึกมึนหัวเริ่มไม่สบายตัวเริ่มอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งบางทีเราจะรู้สึกว่าอยู่ห้องประชุมรู้สึกง่วงซึมสมองไม่ค่อยแล่นครับนั่นแหละฮะเมื่อ CO2 เนี่ยเกินประมาณ 2,000 ppm เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า เราไม่สบายตัวสมองเริ่มช้าลงและทำให้เราเครียดด้วยนั้นเวลามีวาระเครียดๆเนี่ยนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้รู้สึกเราเครียดกว่าปกติรู้สึกไม่สบายตัวดังนั้นก็คือในห้องประชุมที่มันมีอากาศ CO2 หนาแน่นเกิน 2,000 ppm เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราสมองไม่ดีนะครับที่เรารู้สึกเรา participate หรือให้ความสนใจกับที่ประชุมหรือเราง่วงเนี่ยปกตินะครับมันเกิดจาก CO2 มันมากเกินดังนั้นถ้าเกิดว่าในห้องประชุมที่มันเครียดๆเนี่ยเราแสดงเราให้ความร่วมมือหรือว่าเรามีการง่วงซึมอย่าไปตกใจว่าเราไม่เก่งหรือไม่มีความสามารถนะครับมันเกิดจาก CO2 ที่มันสูงเกินไปดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาด้วยการระบายอากาศออก ครับเพื่อให้ CO2 มันน้อยๆจะทำให้ความเครียดลดลงและประสิทธิภาพในการประชุมมันดีขึ้นครับ